สวัสดีครับ ผมวรดมศรีสุขกับรายการ IPM Update และวันนี้เรามาอัปเดตกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าก่อนที่จะเข้าในตัวเมืองของจังหวัดภูเก็ตนั้น จะต้องมีการ swab ตรงด่านตรวจ และเราไปดูขั้นตอนของการ swab ที่คลินิกไลฟ์ไพร์มเมอร์นะครับ ซึ่งเป็นคลินิกแห่งเดียวของด่านตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดภูเก็ตครับ
ไม่ต้องกลัวไม่เจ็บอ๋อไหนบอกไม่กลัว ต้องจริงไหมพี่ต้องจริงไหม ต้องจริงไหมครับ ต้องเก่งครับ ถอดแมสเลยลูกถอดแมสเลย เลือก ไม่ต้องกลัว
ครับผมและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณต๊อดโอภาสสายไหมนะครับ เจ้าของไลฟ์ไพร์มเมอร์คลินิกเวชกรรมนะครับ สวัสดีครับคุณต๊อดครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้โห มาถึงภูเก็ตนี่ก็ต้อง swab แต่ทีนี้อยากจะถามคุณต๊อดนิดนึงนะครับ ว่าการ swab กับไม่ swab เนี่ยยังไงดีกว่ากันครับ
อ่าจริงๆนะครับจริงๆตอนเนี้ยมันมีกระแสหลายอย่างนะครับว่าไม่อยากจะให้ swab สำหรับคนเข้าภูเก็ตซึ่งมันค่อนข้างเป็นกระแสแต่จริงๆอ่าผมพูดในฐานะของของคนทั่วไปด้วยพูดในฐานะของเจ้าของคลินิกที่ทำธุรกิจด้วยผมในความคิดส่วนตัวผมคิดว่ามันยังสมควรที่จะต้อง swab อยู่เพราะว่าจริงๆตอนเนี้ยเนี่ย อ่ากรณีคนติดเชื้อแต่ละวันเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นการคัดกรองเบื้องต้นมันแสดงถึงความ ปลอดภัยของคนที่อยู่ข้างในด้วยแล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวแล้วเนี่ย คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณจะไม่ได้มารับเชื้อจากที่นี่ไปอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งจริงมันยังต้องต้องมีอยู่นะผมว่าราคาตอนนี้อยู่ที่สองร้อยบาทเนี่ยมันผมว่ามันมัน ทุกคนที่เข้าภูเก็ตแม้ทั้งคนภูเก็ตที่อยู่ข้างในเองเนี่ย จะต้องผมว่ามันสมควรที่จะจ่ายมันมันไม่แพงเลยแต่มันเป็นเหมือนการรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะในความคิดของผมนะฮะ
ครับผม ครับผม
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยไลฟ์ไพร์มเมอร์คลินิกแห่งนี้เนี่ยจุดเด่น เป็นยังไงบ้างครับ
นะครับ ด้วยความที่เราเราเนี่ยเป็นคลินิกเวชกรรมนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือ อ่าบุคลากรของเราค่อนข้างที่จะอยู่ในมาตรฐานของของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็คือเครื่องมือเนี่ยเราจะต้องเป็นเครื่องมือที่มีมีตู้แรงดันบวกเพื่อในการฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็บุคลากรที่ทำงานของเราก็คือจะเป็น พวกที่แยงจมูกเนี่ยจะเป็นพยาบาลนะครับ แล้วก็น้องที่ให้บริการข้างในเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับผู้ช่วยพยาบาลที่ได้รับการฝึกอบรมการการเซตขั้นตอนการทำงานเพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่มารับบริการแล้วก็ของของการทำงานของเขาด้วยนะครับครับ
แล้วตอนนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าทุกคนจะต้องเข้ามาตรวจที่นี่อยากจะถามอีกข้อหนึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดนอกจากตรวจแล้วเกิดผลบวกขึ้นมาเนี่ย เรามี มาตรการยังไงบ้างครับ
อ่าในกรณีที่มีผลบวกนะครับ เราก็จะมีอ่ามาตรการสองอย่างให้กับผู้ที่เราตรวจพบเชื้อเนี่ยตัดสินใจคืออย่างที่หนึ่งคือให้เราส่งต่อ
ครับ
แล้วก็สองก็คือว่าเราจะถาม อ่า ความต้องการของคนที่เจอเชื้อเป็นบวกก่อนนะครับว่าเขาต้องการที่จะให้เราส่งเรื่องไปยังภูมิลำเนาหรือว่าจะให้ส่งเข้าภูเก็ตซึ่งก็จะมีหน่วยงานที่เราดิวไว้เนี่ยเป็นหน่วยงานของโรงพยาบาลของสาธารณสุขเนี่ยเพื่อจะรับไม้ต่อนะครับเพื่อให้คนที่ติดเชื้อเนี่ยเขาไม่ต้องไปแพร่เชื้อต่อหรือว่ามีความปลอดภัยแล้วก็รู้ถึง
ครับผม ครับ อืม ครับ
วิธีการดูแลตัวเองซึ่งทุกคนที่เราตรวจเจอเนี่ยเราจะเก็บ save ประวัติพวกเบอร์โทรอะไรพวกนี้ไว้ทั้งหมดเลยเพื่อในอนาคตเราจะได้ติดตามผลในกรณีที่ทางจังหวัดต้องการที่จะรู้ข้อมูลอะไรเงี้ยครับ
ในฐานะที่คุณต๊อดเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับและมาเปิดคลินิกแห่งนี้นะครับ
ครับ
อยากจะให้พูดถึงความรู้สึกและความตั้งใจอยากที่จะช่วยคนไทยอีกคนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่ช่วยคนที่จะเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ตอยากพูดถึงความรู้สึกนิดนะครับ
ครับ จริงๆเนี่ยที่เรามาเปิดคลินิกตรงนี้นะครับจริงๆเรามาตอนราคาถูกแล้วนะครับราคาที่สองร้อยบาทแล้วซึ่งจริงๆเนี่ยเราเราเรามาเปิดตรงนี้ด้วยแนวคิดที่ว่าหนึ่งละโอเคผมยอมรับว่าผมทำธุรกิจแหละแต่ว่าภายใต้การทำธุรกิจของผมเนี่ยผมก็อยากรับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อสังคมตรงที่ว่าโอเคเมื่อมีมีรายได้ขึ้นมาเนี่ยเราอยากให้การทำงานการทำงานของคลินิกของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานที่สุดทั้งอุปกรณ์ทั้งบุคลากรซึ่งเราจะไม่ทำธุรกิจแบบฉาบฉวยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเปิดมาแป๊บเดียวแล้ว เก็บเงินไม่ใช่ก็คือว่า ทุกคนที่เข้ามาที่เนี่ยจะหนึ่งละจะต้องเป็นจุดคัดกรองเชื้อสองจะต้องไม่ใช่จุดที่กระจายเชื้อนี่คือจุดประสงค์ของผมและตอนนี้ก็คือว่าอย่างไลฟ์พาร์เมอร์ของเราเนี่ยมีตรงนี้นะครับเชิญเชิญดูได้นิดเดียวคือว่าตอนนี้สำหรับชาวภูเก็ตนะครับที่นำ เอ ที เค มาเนี่ยผมให้ตรวจฟรีเลย สำหรับชาวภูเก็ตนะฮะอันนี้คนภูเก็ตก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่า
อืม
ฉันเป็นคนภูเก็ตแล้วทำไมฉันต้องจ่ายเงินไม่ไม่ต้องไปเถียงกับใครแล้วเชิญเลยฮะเชิญที่ไลฟ์พาร์เมอร์เลยผมยินดีมากผมถือว่านี่คือ คือการตอบแทนบุญคุณของจังหวัดภูเก็ตที่ผมมาทำมาหากินอยู่ที่นี่ถึงผมจะเป็นคนต่างจังหวัดก็แล้วแต่แต่ผมก็ก็รักภูเก็ตเหมือนกัน
ครับผม ครับผมครับขอบคุณคุณต๊อดมากๆเลยนะครับนะครับเอาเป็นว่าใครที่มาจังหวัดภูเก็ตนะครับก็อย่าลืมนะครับไลฟ์ไพร์มเมอร์
ครับ ครับพี่ขอบคุณเหมือนกันครับ
คลินิกเวชกรรมนะครับแวะมาที่นี่ได้นะครับและอาจจะพบเจอคุณต๊อดด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ท่านอื่นกันต่อครับ
วโรดมสิริสุขค่ะ
ครับผม
ผลตรวจปกตินะคะ
ว้าวผลตรวจเป็นปกตินะครับนี่เลยนี่นะครับเรามีใบนี้แล้วนะครับที่จะเข้าในตัวเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะครับนี่นะครับใบก็จะออกมาอย่างนี้ เฮ้ยสบายใจแล้วพิธีกรปลอดภัย ดังนั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะครับ ท่านอื่นๆที่เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตกันดีกว่าตามมาเลยนี่นะครับเราก็อยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มนะครับซึ่งเป็นวัยรุ่นที่มาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็เป็นใครนั้นมารู้จักกันดีกว่าสวัสดีครับ
Hello, how are you?
โอเค พูดไทยได้ไหม
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยอ่ะสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึง
Uh, so my name is Tay. Uh, um, my parents from Thailand, and I'm traveling to Phuket on vacation. So, so today I have to swap and check up uh my wireless.
โอเคเดี๋ยวพี่จะถามนิดนึงนะครับถามเป็นภาษาไทยตอบเป็นภาษาไทยได้นะครับอันนี้ก็อยากจะถามว่า
ได้
มีความคิดเห็นอย่างไรกับการ swab ก่อนเข้าเมืองหรือไม่ swab
อ่า คิดว่าการที่เรา swab ก่อนเข้าเมืองมันเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ แล้วมันก็รู้สึก safe กับตัวเราด้วยเพราะว่าเราได้ไปหลาย ๆ ที่มานะครับ
โอเคเรียบร้อยสวัสดีครับ
ครับ
แล้วก็นี่คืออีกหนึ่งท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาจังหวัดภูเก็ตนะครับชื่อว่าคุณ
ประสงค์ครับผม
คุณประสงค์นะครับชื่อเล่นว่า
เปียกครับ
คุณเปียกนะครับอยากถามคุณเปียกนิดนึงนะครับว่าการ swab กับไม่ swab เนี่ยคุณเปียกมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
อืมสำหรับผมนะครับมันเหมือนกับสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างของเราที่เราจะต้องไปสัมผัสไปใกล้ชิดอย่างเงี้ยครับถ้าเรารู้ว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเราก็สามารถที่จะไปสื่อสารหรือว่าไปปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยเขารู้สึกมั่นใจนะครับในตัวเราครับผมครับผม
แล้วก็ในราคา ที่สองร้อยบาทต่อหนึ่งครั้งเนี่ยกับการ swab เนี่ย คุณเปียกคิดว่าแพงไปไหม
อืมผมว่า เทียบกับเมื่อเมื่อเมื่อก่อนนะครับโอ้ถูกกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับอาผมว่าราคานี้ค่อนข้างเหมาะสม
แล้วก็มั่นใจกับตัวเองด้วย
ผมว่า ใช่ครับใช่ครับ
เผื่อเราต้องไปพบปะใครเจอใครนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอะฮะ
นะครับ โอเค แล้วก็นี่คืออีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับ ที่มีความรู้สึกว่าการ swab ก่อนเข้าเมืองเนี่ยสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง แล้วก็ไม่เป็นภาระต่อสังคมด้วยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราต้องไปเจอใครหรือพบปะใครกันมาบ้าง ดังนั้นก่อนที่จะเข้าไปในตัวเมือง หรือก่อนที่คุณจะเข้าไปในครอบครัวของคุณ ถ้าคุณได้ swab ไปก่อนเนี่ยจะมีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ขอบคุณคุณเปียกมากๆครับ ขอบคุณครับ เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมบอกแล้วว่าการมาจังหวัดภูเก็ตนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ และก็สร้างความมั่นใจให้กับชาวภูเก็ตด้วยและแม้กระทั่งคนที่จะเดินทางเข้าไป ดังนั้นการที่เรามา swab กันก่อนนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะเป็นการป้องกัน และก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง และวันนี้นะครับรายการ IPM Update นะครับผมวรดมศิริสุข ซึ่งมาที่จังหวัดภูเก็ตโดยตรงเลย ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า เราจะนำเรื่องราวดีๆมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ